ไปดูกรณีของ EA คุณสุภชัยฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ถูกมรสุมข่าว
อือฮึ
ซัด
ครับ
ประดังเข้ามา
อือฮึ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย
อือฮึ
นะฮะทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กสำนักข่าวต่างประเทศนี่นะฮะ
ครับ
ก็มีการรายงานความเห็นของนักวิเคราะห์ที่แสดงความเป็นห่วง ต่อสถานะทางการเงินของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA โดยระบุว่ามีความเสี่ยงที่จะขาดสภาพคล่องได้ในอนาคต ซึ่งก็พอข่าวนี้ออกมานะฮะก็ทำให้หุ้น EA เมื่อวานเนี่ย
ครับ
ปรับตัวลงมาแรงทีเดียวนะครับถึง
อือฮึ
7.22% ปิดที่ 41.75 บาท สตางค์มูลค่าซื้อขายหนาแน่นถึง 1,780 ล้านบาทด้วยกัน
อืมอืมอืม
ตามที่เราโปรยหัวไว้ในช่วงต้นของรายการคุณสุภชัยฮะ
ครับ
ความกังวลเนี่ยมันก็เกิดนะฮะมาจากว่าช่วงไตรมาส 2เนี่ย
อะฮะ
รายงานผลประกอบการออกมา
ครับ
มันมีตัวเลขของกระแสเงินสดใช่ไหมที่ลดลง
อาใช่ ที่ลดลงนะฮะก็เรียกว่ากระแสเงินสดติดลบตั้งแต่ไตรมาส1และไตรมาส2ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ
จึงมีการไปสำรวจดูนะฮะถึงสาเหตุ
ครับ
ซึ่งทางนักวิเคราะห์ก็ระบุนะฮะว่าพบตัวเลขของสต็อกสินค้า
อือฮึ
รวมถึงตัวของยอดหนี้รอเรียกเก็บคือ account receivable
อา
ที่มันมีการขยายตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
กรณีนี้
อือฮึ
คือ อยากจะไปเทียบเคียงกับสตาร์คแต่ไม่ได้บอกว่าเหมือนกันนะ
อาๆ
EA เนี่ยเขาทำธุรกิจที่จับต้องได้อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
อาใช่ๆอือฮึ
ประกอบธุรกิจมาหลายปีแต่ว่าความกังวลที่เกิดขึ้นไง
อือฮึๆ
ต้องเปรียบเทียบกับกรณีของ
ครับ
Stark เนี่ยคือ account receivable โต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 
อือๆๆ
นะฮะ account receivable days
ครับ
จาก120วันไปเป็น180วันไปเป็น250วัน
อา ครับ
จนล่าสุด300กว่าวัน
อาๆอาๆ
เก็บเงินไม่ได้สักทีแต่ account receivable โตนะรายได้โตนะแต่เก็บเงินสดไม่ได้
อา ครับ อืมๆๆๆ
กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน
ครับ
มันก็เลยติดลบ
อาๆใช่
นะฮะหรือว่าขาดทุน
อาๆๆๆ
ซึ่งเนี่ยไอความกังวลเนี่ยมันก็เกิดในลักษณะเดียวกันว่าเอ๊ะรายได้โต
อืม ครับ
account receivable โตแต่กระแสเงินสด
อา
ติดลบซะอย่างนั้น
อาๆๆๆๆ
นะฮะ
ครับ
นี่เป็นความกังวลที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ซึ่ง ทางฝ่ายบริหารของ EA
ครับ
ก็มีอยู่2ท่านนะฮะ
อือฮึ
ประกอบด้วยคุณวสุกลมเกลี้ยงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ครับ
และทางคุณอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นความเห็นโดยรวมเลยละกัน
ครับ
คือสาเหตุที่งบการเงินของ EA ออกมาในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
ก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ EA เขาเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน
อืม
ดังนั้นมันจึงไม่ต้องมีการสต็อกสินค้า
อาๆใช่ๆๆครับ
ไม่มี account receivable นะมีมันก็ไม่ได้เป็นนัยยะ
อาๆๆครับ
เพราะเก็บค่าไฟจากใคร
ก็จากกฟผ
และกฟผ.
อาใช่
ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการ
อาใช่ครับ
นะฮะแต่พอมาเป็นธุรกิจในปัจจุบันนี้เนี่ย
อือฮึ
หลังจากที่พวก adder
อืม
ของโรงไฟฟ้าเขาทยอยหมดอายุลง
ครับ
EA ก็ต้องหาธุรกิจใหม่
อืม
ที่จะสามารถสร้างอัตรากำไรให้มันเข้ามาชดเชยหรือเพียงพอในการที่จะมาทดแทน
อือฮึ
อัตรากำไรที่เกิดขึ้นจาก adder 8 บาทได้
อ่าอ่า
นะก็เลยเป็นที่มาของธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า คือ EV รวมถึงการลงทุนสร้างโรงผลิตแบตเตอรี่
อ่าใช่ อืม
ลิเธียมไอออน
อ่าใช่
นะพอมันเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจเนี่ยหรือมีการปรับโครงสร้างธุรกิจ
อืม
มันจึงเป็นที่มาของการที่ต้องมีการสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้น
อ่าใช่
และต้องมีการขาย on credit term ที่มากขึ้น
อืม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 ครับ
นะตัวเลขในงบการเงินของ EA มันเลยผิดแผกไปจากสภาพปกติ
ฮะ อ่า
ดังที่เคยเป็นตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อ่าถ้าให้นึกภาพคือเมื่อก่อนขายไฟใช่ไม่ว่าลมและแดดใช่ไหม ผลิตปุ๊บขายปั๊บผลิตปุ๊บขายปั๊บรับเงินเลยถูกไหมฮะไม่มีสต็อก
มันสต็อกไม่ได้ด้วย
สต็อกไม่ได้ด้วยแต่ว่าธุรกิจใหม่ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่ารถ EV อันเนี้ยมันต้องมี credit term ถูกไหมฮะต้องมีการผลิตแล้วก็สต็อกไว้แล้วก็เวลาส่งมอบมันก็เลยมีเรื่องของ credit term เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
ฉะนั้นก็นำเสนอ2มุมนะ
อ่า
มุมหนึ่งเนี่ย บูมเบิร์กที่รายงานอ้างอิงความเห็นนักวิเคราะห์
ครับ อืม
ที่มีความกังวลต่อสถานะทางการเงินของ EA ในอนาคต
ครับ
อีกมุมหนึ่งฝ่ายบริหารเขาก็ชี้แจง
ครับ
นะฮะถึงตัวเลขทางการเงิน ตามที่เห็นอยู่ในงบการเงินล่าสุด
อ่าฮะ
อย่างไรก็ดี
ครับ
ทางคุณอมรทรัพย์ทวีกุล ก็ส่งสัญญาณนะฮะ
ครับ
ว่าในช่วงของไตรมาส 3เนี่ย
อือหือ
จะเริ่มเห็น กระแสเงินสดตรงนี้กลับมาเป็นบวกได้ประมาณ
อืม
1,000 ล้านบาท
ครับ
โดยจะมีการบันทึกรับรู้รายได้นะฮะ
ครับ
ก็คือบันทึกจากตัว account receivable เข้ามาเป็นรายได้เนี่ย
อ่า
นะฮะได้มากขึ้นในช่วงของไตรมาส 3 แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงไตรมาส 4 ก็จะมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันบริษัทมีเงินสดในมืออยู่ประมาณ 6,000 ล้านบาท หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการออกหุ้นกู้ไปประมาณ 10,000 ล้านบาท โดยในช่วงของไตรมาส 4 นั้นคาดการณ์ว่าจะมีคำสั่งซื้อรถบรรทุกไฟฟ้านะฮะเข้ามาอีกประมาณ 1,200 คัน จากบริษัทโลจิสติกขนาดใหญ่ 2-3 ราย รวมทั้งการส่งมอบรถเมล์ไฟฟ้าเพิ่มเติม หลังจากที่ช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาไม่มีการนำส่งรถเมล์เนื่องจากมีปัญหาขาดแคลน
อืม
คนขับรถ
อืม
นะฮะก็ไตรมาส
ครับ
3 นะจะบันทึก
อ่า
ตัวของ Account Receivable
ครับ
เข้ามาเป็นรายได้ได้มากขึ้น
อืม อ่าใช่
ส่วนไตรมาส 4 ก็จะดีขึ้นต่อเนื่อง
อ่าใช่
แล้วก็มียอดสั่งซื้อ รถบรรทุกไฟฟ้า
อือหือ
นะฮะเข้ามา 1,200 คันรวมถึงจะมีการส่งมอบรถเมล์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ อืมนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมจากคุณอมรนะครับว่าบริษัทยังคงเน้นตลาดรถบรรทุกไฟฟ้าที่มีความต้องการของตลาดอยู่ประมาณสัก1ล้านคันนะครับขณะที่รถเมล์ไฟฟ้าและรถบัสไฟฟ้าก็อยู่ที่ระดับ 1-2 แสนคันนะครับส่วนการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยครับแม้ว่ายังไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐแต่บริษัทก็ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับเนื่องจากว่ายังมีการผลิตเพื่อตอบสนอง demand ของรถเมล์และรถบัสรวมถึงเรือไฟฟ้าของบริษัทด้วยขณะเดียวกันฮะมาตรการส่งเสริมแบตเตอรี่ของภาครัฐเนี่ยครับบริษัทก็ได้หารือกับกรมสรรพสามิตอย่างต่อเนื่องและก็คาดว่าน่าจะมีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด EV นะครับที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ นะฮะ
โอเค นี่ก็เป็นกรณีของ EA นะนำเสนอให้ครบทุกมุม
ครับ